อ๋อวันนี้สาวผู้ไทยจะพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า เข้าครัวอีกแล้วจ้า เข้าครัวทำอะไร สาวผู้ไทยก็ได้หมูมาสองชิ้นจ้า สันคอหมูจ้าสองชิ้นเอาไปย่างแล้วเรียบร้อย สาวผู้ไทยเอามาหั่นแบบนี้จ้า ย่างแล้วเสร็จแล้วสองชิ้นแล้วก็เอามาหั่นหั่นเสร็จแล้วจ้าแบบนี้ สันแบบนี้นะคะ สาวผู้ไทยหั่นแล้วก็เตรียมใส่ถ้วยภาชนะแบบนี้จ้า จะเอาไว้ทำอะไร หั่นแล้วเรียบร้อย หั่นเนื้อย่างแบบนี้จะทำอะไร เมนูวันนี้สาวผู้ไทยจะพาทำน้ำตกหมูจ้า ก็จะมีผักที่อยู่ในตู้เย็นนิดหน่อยก็มีใบมะกรูดซอย แล้วก็มะนาวแค่นั้นเอง แล้วก็หอมแดงซอย นี่จ้า อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะจ๊ะในการทำกับข้าวในการทำอาหารของสาวผู้ไทยไม่มีอะไรที่ยุ่งยากมากมายจ้ะง่ายๆแต่ไอหาได้ในครัวของเราเองจ้ะแบบนี้จ้ะหาเท่าที่มีก็อร่อยแล้วแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตกหมูเราต้องใส่ข้าวคั่วหนึ่งช้อนเลยจ้าสาวผู้ไทยจะใส่มันจะได้หอมๆเพราะเราคั่วเอง นี่จ้า หอมจ้า โอ้ยข้าวคั่วนี่หอมทั่วบ้านทั่วเมืองจ้า อันนี้ก็เป็นคุณนัวจ้าหนึ่งช้อนชา สาวผู้ไทย จะใส่อย่างละหนึ่งช้อนค่ะวันนี้ดูสิ อันนี้คืออะไร น้ำปลาค่ะ น้ำปลาจะใส่สองช้อนจ้า สองช้อนก็ไม่เต็มหรอกค่ะ นี่ใส่เข้าไป เพราะว่าสาวผู้ไทยหมัก อ่า ไม่ได้หมัก เกลือ ในเนื้อในในน้ำตกเนี่ยเราต้องใส่น้ำปลาลงไป มันจะได้ซึมเข้าเนื้อเข้าหนัง อันนี้สาวผู้ไทยจะใส่พริกป่นค่ะ พริกป่นนั่นเองยังมีหลงเหลืออยู่จ้า อันนี้แล้วก็บีบมะนาวลงไป ในขั้นตอนนี้การบีบมะนาวลงไปตอนนี้โอ้หอมยิ่งหอมยิ่งกว่าเดิมจ้า หอมหวนชวนรับประทานยิ่งกว่าเดิมจ้า หอมมะนาวใส่กับ ข้าวคั่วนี่มันหอมมากจ้า บีบมะนาวไปซี่หนึ่งจ้า หนึ่ง หนึ่งชิ้น โอ้ย หนึ่งชิ้นจ้า บีบมะนาวไปหนึ่งชิ้นนี่ก็เช็ดมือสะกอน เช็ดมือสะกอนนี่จ้า อ่า หัวหอมซอยตรงนี้ก็เอาไว้กินจ้า เอาไว้กินกับ น้ำตกหมูนั่นเอง เสร็จแล้วจ้า เครื่องปรุงน่ะ แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ก็ คนให้เข้ากัน โคเลโคเลแบบนี้จ้า สาวผู้ไทยจะคลุกเคล้าแบบนี้ให้เข้ากันแบบนี้เด้อจ้า คลุกแบบนี้ง่ายๆจ้า ถ้าใครมีถุงมือก็จะใส่ถุงมือแล้วก็คลุกขยำด้วยมือก็ได้จ้า แต่วันนี้สาวผู้ไทยถนัดแบบนี้จ้า คลุกเคล้าแบบนี้จ้า เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เอาข้างบนแบบนี้จ้า เอามาคลุกให้มันเข้ากันแบบนี้ สาวผู้ไทย แบบนี้จ้า คลุกแบบนี้เด้อ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ ครัวสาวผู้ไทยพาทำน้ำตกหมูวันนี้ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้จ้า ทำออกมาแล้วรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ นี่จ้า จะเป็นหมูจ้า อันนี้คือหมูค่ะ สันคอหมูจ้า สาวผู้ไทยทำเนี่ยสันคอหมูเนาะ วันนี้เสร็จแล้วจ้า วันนี้กะสิเฮ็ดหยัง กะซิมเบิงสะก่อนจ้า ซิมเบิงซิมเบิง โอ้ ชิ้นหนึ่งชิ้นผ่านไป แซ่บยกโป๊แถมก้อย เมนูนี้กะสุดยอดจ้า เราไปกินได้ สุดยอดเลย เมนูแถมก้อยเลยจ้า อันนี้ก็ยกปูแถมก้อยคือเก้าจ้า นานๆเด้สิได้เทศเนี่ย มันก็เทใส่จานจ้า จัดจานพร้อม จัดจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ให้เรียบร้อยนี่จ้า นานๆทำกินนะคะ เมนูนี้ก็ไม่ได้ค่อยทำบ่อยเท่าไหร่นะคะ พอดีมี มันมีหมูก็จะทำเคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยมาสาวผู้ไทยจะพานั่งชิมทีเนี้ย ชิมดูซิกินอีกซิว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหน โอ้ยม่วมเข้าไปตัวบัดนี้ ปาดม่วมคำใดกันยกปู มันนี้ก็ ต่อด้วย โอ้ย หอมซอย เอาอีกคำหนึ่งม่วมเข้าไป โอ้ยจะมาแซ่บแท้นอ แซ่บมากจ้ะเมนูนี้ ไปทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วยนะคะ คลิปทำน้ำตกหมูในแบบครัวสาวผู้ไทย SasinaSweden จ้า แซ่บๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ กินต่อจ้า โอ้ แซ่บจ้า ภาคนี้ก็น้ำลายก็ไหลไปด้วยจ้า โอ้แซ่บจ้า โอ้ยคำใดก็แซ่บคำนั้น อันยกโป๊แถมก้อยอีจ้า กว่าจะจบคลิปกันยกแล้วยกอีจ้า ดึงหัวออกกับมีออกขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจเฮดู